โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน หน้าตาอาจจะแบบ ตาอาจจะดูปนโปรนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน เป็นไข้ เป็นไข้ค่ะ มันก็เลยแบบ นิดนึง นิดนึง เป็นไข้ค่ะ ไม่ไหว ทานวิตามินซี ที่จริงมีนะคะไบโอซีพัทมี ไบโอซีพัท มีไบโอซีพัทมีอะไร ถ้าใหม่วันนี้31องศาเซลเซียส31องศาเซลเซียส เอาเรื่อง เงียบมากตรงนี้ทุกคน เงียบมาก มีแต่เสียงนก มีแต่เสียงนก ได้ยินไหม ได้ยินเสียงนกไหมทุกคนได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกดังมาก อยู่ไหนคะอยู่จันทบุรีค่ะ อยู่จันทบุรี ชื่อนี้มีแต่ความสุข ฟังเสียงนก มีคนถามว่า ขออนุญาตถามนะคะฟังพอดแคสต์ ของที่อาจารย์เบียร์แกเล่าให้ฟังเรื่องบาปที่แกเคยทำไว้เยอะทำไมไม่แก ไม่กลัวตกนรก ก็ตอนนั้นเขาคิดไม่ได้ไง เขาคิดไม่ได้ไงคนเรามันก็มีช่วง ที่หลงระเริงช่วงที่คิดผิด ช่วงที่ ประมาทเลินเล่อมันก็มีทุกคนนั่นแหละ นะเดินทางผิดเดินทางผิด ตั้ง mindset ผิดมันมีทุกคนไม่ใช่อาจารย์เบียร์หรอกทุกคนมันจะต้องมีช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตในทางที่มันผิด มันมีทุกคนแหละ มันมีทุกคนมันมีช่วงที่มันผิดพลาด มันมีช่วงที่ผิดพลาด มันมีช่วงที่ผิดพลาด เขาอาจจะช่วงนั้นเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษก็ได้เขาไม่ได้เชื่อนี่ตอนนั้นใช้ชีวิตอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ชีวิตรักสนุกไงช่วงวัยรุ่นชีวิตรักสนุกชีวิตติดแกมก็ใช้ชีวิตแบบหลงระเริงไป อยู่กับกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ต้องติดแกมด้วยหน้าที่การงานอะไรเคยฟังแกเล่าว่า ด้วยหน้าที่การงานมันก็พาให้ชีวิตมันเดินหลงทาง ก็ใช้ชีวิตด้วยอวิชชาภาษาทางพระเขาเรียกว่าอวิชชาก็มีอวิชชา ใช้ชีวิตด้วยการหลับตาเดิน มีอวิชชา ก็ไม่สนใจเรื่องความถูกความผิด นะ มันอยู่ที่เราตั้ง mindset อะเช่นถ้าเราตั้ง mindset ด้วยการคิดว่าเราใช้ชีวิตเอาความหรูหรา เอาความหรูหรา ความร่ำรวยความหรูหรา เป็นจุดหมายเป็นปลายทางอย่างเดียว โดยไม่สนวิธีการไม่สนอะไรสนแต่เป้าหมายว่าฉันต้องรวยฉันต้องมีเงินเยอะๆมีหน้าตาในทางสังคมให้ผู้คนยอมรับ เนี่ยวิธีการมันก็ สนใจค่ะติดต่อมาหน่อยติดต่อแม่มึงเหรอ ติดต่อแม่มึงเหรอเนี่ยมันก็เหมือนอีพวกเนี้ย ที่มันมาพิมพ์อย่างเงี้ยมันก็รับงานพวก เว็บพนันพวกอะไรมามันมาพิมพ์มันไม่สนใจมันแค่ได้เงินมันขอให้มันได้เงิน หน้าที่ของมันก็เนี่ยหลอกให้คนแอดไปนู่นแอดไปนี่ เนี่ยมันก็ใช้ชีวิตเหมือนอีตัวเมื่อกี้อ่ะนั่นแหละเลยใช้ชีวิตแบบ ไม่สนใจขอให้กูได้เงิน ใครจะจ้างกูทำอะไรก็ได้กูทำให้หมด ให้กูโปรโมทเว็บพนันเอ่ยอะไรเอ่ยได้หมดอ่ะกูทำให้ได้หมด ขอให้กูได้ตังค์มันก็เหมือนอีเมื่อกี้อ่ะที่มันบอกว่าสนใจนะ แอดมาหน่อยอะไรมาหน่อยนะเมื่อกี้นี่นั่นแหละมันใช้ชีวิตแบบนั้น นั่นแหละ ไม่สนใจไงมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ mindset เรา ต้องตั้ง mindset ให้ถูก พระเจ้าถึงสอนพระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องอริยมรรคมีองค์8ไง ทางสายกลางไม่ใช่ว่าคำว่าสายกลางไม่ใช่แปลว่าอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่นะคนชอบไปเข้าใจผิดว่าทางสายกลางคืออยู่ตรงกลางตรงกลางระหว่างความดีกับความเลวเราอยู่ตรงกลางดีบ้างเลวบ้างครึ่งครึ่งขออย่างละครึ่งไม่ใช่นะมึง ไม่ใช่นะมึง ทางสายกลางไม่ใช่แบบว่าอย่างครึ่งครึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ ทางสายกลางคือทางที่มันปลอด จากความสุดโต่งสองด้านมันปลอด จากเรื่องของการแบบ หมกมุ่นอะไรอะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสใช่ไหม เรื่องอัตตกิลมัฏฐานุโยคกับกามสุขัลลิกานุโยคอะไม่เอาตัวออกไปจากสองสิ่งนี้ แล้วก็มาอยู่ในอริยมรรค เริ่มต้นเรื่องสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอะไรนั่นน่ะ นั่นเนี่ย ตอนหลังอาจารย์เบียร์เขาก็มาทางนี้ไง เขาก็ตื่นเขาก็ตื่นแล้วเขาก็อยากจะให้คนอื่นตื่นเหมือนเขาบ้าง แล้วเขาก็ดีที่เขาไม่ปกปิดอดีตเขาไง เขาก็เอาอดีตเขามาเป็นบทเรียนให้คนอื่น เอาอดีตเขามาเป็นบทเรียนให้คนอื่นได้ฟังแล้วก็ให้ได้แง่คิดจะได้ไม่หลงไปเป็นแบบที่เขาเคยเป็น ว่ายวน ว่ายแบบพายเรือในอ่างอ่ะ ฟังเพลินเลยค่ะ เสียงอาจจะนิดนิดชิดๆนิดนึงนะคะทุกคนเสียงอาจจะฟุดฟุดฟิตฟิตหน่อยเพราะว่า เป็นหวัด วันนี้เป็นหวัด เป็นไข้แต่ว่าก็อยากจะเดินออกกำลังกายค่ะก็เลยมาเดินแล้วก็มานั่งหาที่คุย กับ FC น้ำมูกก็ไหลฉ่ำอยู่ ร่างกายสังขาร ร่างกายสังขาร พี่แพรรี่คะเราจะปลูกบ้านจำเป็นต้องขึ้นเสาเอกเสาโทไหมไม่จำเป็นหรอก แต่มึงก็ต้องขึ้นเสาอะมึงไม่มีเสามึงไม่ต้องเรียกว่าเสาเอกเสาโทก็ได้เสาอะไรมึงต้องตั้งเสาบ้านมึงไม่มีเสามึงอยู่ไม่ได้หรอก แต่มึงไม่จำเป็นต้องทำพิธีมึงไม่จำเป็นต้องไป รู้แต่บวงสรวงเชิญพามึงไม่ต้องทำหรอกถ้ามึงแบบว่า ไม่พร้อมอยู่ในสถานะที่ไม่พร้อมทำไม่ได้มึงไม่ต้องทำเลย มึงไม่ต้องทำเลยมึงอย่าไปทำเด็ดขาด แต่ยังไงมึงก็ต้องได้จ่ายเงินมึงสร้างบ้านน่ะ มึงต้องยกเสามึงไม่ยกเสามึงอยู่ไม่ได้หรอกบ้านมึงไม่มีเสาไม่ตั้งเสาแบบเนี้ยมึงจะอยู่ยังไง บ้านมันต้องมีโครงสร้างและโครงสร้างที่สำคัญก็คือเสา มึงต้องลงเสาเข็มมึงต้องลงเตาหม้อ มึงไม่มีเสาเข็มไม่มีเตาหม้อมึงจะไปก่อ <laughs> ไม่มีเสามันจะเป็นบ้านไง บ้านมันต้องมีเสาแต่ไม่ต้องทำพิธี ดิฉันถึงทำง่ายๆไงเห็นไหม ขนาดง่ายๆนะโอ้โหคนยังมาเยอะเลยอ่ะ คิดว่า ยกเสากันเฉพาะครอบครัวพ่อแม่ นะเป็นแบบเป็นอะไรอ่ะ สร้างขวัญสร้างกำลังใจให้เรา มีกำลังใจที่จะหาเงิน มาสร้างบ้านมาทำบ้าน ก็ทำพิธีตั้งเสายกเสาช่วยกันเชิญญาติพี่น้องมา เป็นแรงใจเราให้กำลังใจเราในการที่เราจะสร้างบ้านปลูกบ้านเขาก็มาอวยพรให้เรา ให้บ้านเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอะไรไปก็ทำบุญตักบาตร นะ นั่นแหละก็ ทำแบบง่ายๆทำแบบง่ายๆดิฉันไม่ทำพิธีอะไรที่มันเสียเงินโดยไม่จำเป็นดิฉันไม่ทำ แค่ตักบาตร ทำบุญตักบาตรแม่เขาก็ทำกับข้าวใส่บาตรกับข้าวก็เป็นกับข้าวที่ทวดเขาชอบอ่ะ ทวดก็คือเจ้าของที่เดิมเนี่ยที่เนี่ยเขาชอบกินพะโล้ชอบอะไร แล้วก็ชอบลอดช่องก็ทำลอดช่องทำพะโล้ให้ทวดใส่บาตรไป แล้วก็กรวดน้ำทำบุญอุทิศกรวดน้ำให้บรรพบุรุษไป แล้วก็ตั้งเสา ทำง่ายๆค่ะ ไม่ดิฉันไม่เสียเงินกับอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ ฟุ่มเฟือย ไม่ทำ แล้วแต่ถ้าเราสะดวกยังไงเราก็ทำแบบนั้น นะแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละพื้นที่แต่ละที่แต่ละทางก็ทำไม่เหมือนกันเชื่อไม่เหมือนกันเราก็ทำแบบที่เราเชื่อ นะคะ เสื้อสวยขอบคุณค่ะตาถึง CK นะซื้อมาจากช็อปอันนั้นไปกับฟอร์ดนั่นแหละ ไปกับฟอร์ดได้มาสองตัวมั้ง3ตัว เข้า CK เท่าไหร่หมดเงินทุกทีเลยเสื้อผ้ามันแพงมากเลย เสื้อมันแพงนะตัว 2,000 กว่าบาท แต่ใส่สบาย แต่ใส่สบาย ท้องฟ้าสวยขอบคุณค่ะ คาเฟ่จะอยู่ตรงนี้ด้วยไหมอยู่ค่ะคาเฟ่อยู่ข้างหน้านู้น อันนี้มันโซนข้างหลังแล้วค่ะโซนหลังบ้าน